พี่น้องเบิ่ง นี่เหยื่อที่ใช้ในการตกครับพี่น้อง แต่คำใหญ่ๆ ยาวๆ นี่ก็เศษอกไก่ที่ตัดเรียบร้อยนะครับ ตัดเรียบร้อย พี่น้อง คันนี้ออกแล้วครับ ไปแล้ว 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 พี่น้อง เงียบเลย มา สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาซูแนลพาพี่น้องมาเลาะตกปลาชะโดอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาลุยป่าบัวคือเก่าพี่น้องนะครับ เฮาต้องข้ามเรือไปฝั่งพู้นคือเก่า อ่ะ ตอนนี้สัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่พายก็สิถิ่มเหยื่ออ่อยไปเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ ลุ้นกันพี่น้อง สิมีผลงานฝากพี่ฝากน้องอีกบ่สำหรับมื้อนี้นะครับ ไป ลุยครับ เอาพี่น้องครับ มาฮอดหมายแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวเอาเรือมาจอดหม่องนี้พี่น้อง เนี่ย ฝั่งนี้สิเป็นฝั่งโล่งๆ เลยพี่น้อง แต่ฝั่งตรงข้ามสิมีบัวครับ นี่ คิดว่าปลามันสิอาจจะอยู่ในกอบัว เฮาจึงโยนเหยื่อลงไป เพื่อเป็นการเอิ้นปลาออกจากกอบัว หน้าร้อนผมว่าปลาน่าสิเข้าอาศัยอยู่ในกอบัวครับ ฮะ วิธีเลือกหมายแบบนี้ ลองเบิ่งพี่น้อง สิมีผลงานบ่ เดี๋ยวเอาสัมภาระลงกางฮ่มก่อนเฮา เดี๋ยวเอาเรือลงไปลงเหยื่ออ่อยพี่น้อง ไป เดี๋ยวลงเหยื่อ วันนี้ลมแห้งคักเลยครับพี่น้องมึง ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับบรรยากาศมันโล่งหมดครับ นี่ มันโล่งโหดก็เลยลมมันแห้งครับมื้อนี้ ฮะ มามึงพี่น้องนะครับบรรยากาศลมแห้งอาจจะมีเสียง รบกวนนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาลุยชะโดคือเก่านะครับตอนนี้ก็ลงเหยื่ออ้อยเรียบร้อย นะครับกางห่มเรียบร้อยมื้อนี้ลมแห้งอย่างที่บอกพี่น้องนะครับ มาเตรียมเหยื่อเตรียมการครับพี่น้องนะครับ ลมก็แห้งฮ้อนก็ฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่ะมาในเหยื่อสดอกไก่ คือเก่าครับพี่น้องนะครับ มาตกให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ นะครับอ่ะอกไก่ครับผม อกไก่นี่พี่น้องอู้เน้นๆเลยครับ มีไข่ไก่แซมมี เลือดหมูถุงใหญ่ๆอีกแล้วพี่น้อง มานะครับเตรียมการครับพี่น้องหั่นเหยื่อเฮา นี่ครับพี่น้อง หั่นยาวๆคือเก่าเลยครับเอาซูเนล เอาพี่น้องครับหลังจากที่ หั่นเรียบร้อยนะพี่น้องนี่เป็นเหยื่อตกตัวนี้ฟังตกนะครับตัวนี้ก็สิเป็น ฟังอ้อยนะพี่น้องพี่น้องเบิ่ง ในเหยื่อที่ใส่ในการตกครับพี่น้องแต่คำใหญ่ๆยาวๆตัวนี้ก็เศษอกไก่ ที่ตัดเรียบร้อยนะครับนี่ตัดเรียบร้อย ฮะตัวนี้ก็ใส่ถุงร้อนนะครับใส่ถุงร้อนที่เก่าอ่ะ เตรียมถุงร้อนเรียบร้อยแล้ว ใส่ เกี่ยวโดยตะขอเอาซูเนล ก็ เนี่ยไง นี่บ่ได้ใส่ซองพี่น้องแกะมาเรียบร้อยนะครับนี่ เป็นพวงใหญ่ๆแบบนี้ ต้องใส่หลายนะพี่น้องนะครับในการตกต้องเตรียมไว้อย่างน้อยต้อง เกือบ20ตะขอนะพี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวแนะนำนะครับแนะนำพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ เบ็ดตัวนี้ใส่ของไพโอเนียเบอร์20นะครับชุดสลิงสายหนาตัวนี้50ปอนด์ ความยาว30เซนนะพี่น้อง มาแนะนำพี่น้องทุกคลิปครับตะขอใส่ตัวใดสลิงตัวใด มาเกี่ยวเหยื่อครับผมนี่ เอาตัวแนวเน้นคำใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้องคำใหญ่ๆ ฮะอันนี้ใส่ถุงนี่ใส่ ถุงห่อนนี่ครับถุงยกถุงเลย อ่ะ ไข่ตกสองฟองเลยพี่น้อง ไข่ตกนี่สองฟอง นี่มันเข้ากันครับ มา เกี่ยวเหยื่อไปเรื่อยๆ บัดนี้ เกี่ยวว่าง เกี่ยวว่างเลยเนาะ มา ใส่เลือดหมูบัดนี้ นี่เลยมื้อนี้ คักๆ เลย อ๋อ ครึ่งหนึ่งละ อ้าว นี่ไข่ตกเด้อพี่น้อง ไข่ตก ไข่เหลือเฮาก็แช่เลยครับ แช่นำกันเลย ครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะลงเบ็ดก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางก่อนเฮา ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลงเบ็ดครับ มันลมมันแฮงครับ บ่ฮู้ว่าปลามันเข้าบ่ เดี๋ยวสิลงเบ็ดไว้ครับพี่น้อง หามันมีโตมา ไปพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ เอามีเบ็ดสองคันกับลงสองคันนี่แหละ ครับ บรรยากาศลมแบบนี้สิมีแต้มบ่พี่น้อง เอาลุ้นนะกันครับ อ๋อ พี่น้อง พี่น้อง คันนี้ออก สายมือพี่น้อง สายมือไปแล้ว ไป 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 อยู่ อยู่ พี่น้อง อยู่ อยู่ โอ้ ของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่ นี่ อ๋อ นี่ขึ้นใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ผมอาจจะเห็นมีแค่นี้ เดี๋ยว เอาคลิปเปิดก่อนพี่น้อง ของใหญ่ ของใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว ส่งพี่น้องก่อน โอ้โห บักดำเยี่ยมเลยครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง น่าจะ 3 โลกว่าๆ แหละประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อพี่น้อง ใส่อยู่ตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ครับ ไหนครับ ชะโด ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลองชั่งเบิ่งจักโลตัวนี้ ปึ๊บ โอ้ 4 กิโล 4 ขีด ฮะ คิดเพิ่มไป 2 ขีดก็เป็น 4 กิโล 2 พี่น้อง โอ้ สรุปก็คือ 4 กิโล 2 ขีดครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มแรก โอ้ บักดำเลยครับ ดำเมี่ยมเลย ดำๆ ลายๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ ลุ้นกันต่อสิมีผลงานอีกบ่ ปึ๊บ ดำ บักดำ พี่ดู สายออก สายออกแล้ว เดี๋ยวก่อน แล้วพี่น้อง มันขึ้นมาเองแล้วครับ นี่ พังหมด พังพลาด พังหมด นี่ โอ้ พี่น้อง มันขึ้น กระโดดขึ้นฝั่งเองแล้วครับ โอ้ โอ้ หอบเยอะพี่น้อง เอ๊ะ ตัวน้อยๆ ส่ำนี้ก็ยังหอบอยู่เลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยว นี่ครับ ขึ้นฝั่งเรียบร้อยครับ นี่ หมายนี่มีของใหญ่เลยพี่น้องนะครับ บ่มีตัวน้อยเข้ามากวนเลยครับ ปกตินี่ไซส์น้อยไซส์ป๊อกนี่สิมาเข้าเบ็ดก่อน เข้าเหยื่อก่อน ตัวนี้บ่มีเลยครับนี่ ไซส์นี่ก็น่าสิ 2 กว่าเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่พี่น้องแต้มที่สองครับ เอ้า ลุ้นกันต่อครับ เบิ่งพี่น้อง คลื่นมันแฮงแล้วครับ คลื่นลมแฮงโพดพี่น้อง ปลาบ่ค่อยเข้ากินเหยื่อเลยครับ แล้วก็เฮาก็สิแนมยากนำว่ามีปลาบ่อนบ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง คันนี้ คันนี้ออกแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เอาปล่อยยาวๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง มีไซส์แท้พี่น้อง มีไซส์แท้ ดำเยี่ยมเลยพี่น้อง ดำเยี่ยมเลย ดำเยี่ยมเลย เอา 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 มา โอ้ ว้า พี่น้องครับ หมายนี่มีแต่รุ่น 2 โลขึ้น โอ้ เบิ่งพี่น้อง มันกัดเหยื่ออ่อยขาดอีกแล้วครับ นี่ฮู โอ้ แสดง โอ้ เยี่ยงนี่สงสัยสิเปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องนี่ กัดขาดอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เนาะ ฮะ เดี๋ยวสิพอไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวสรุปผลให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้นะ มันน่าสิอิ่มไปแล้ว เงียบๆ ไปแล้วพี่น้อง นะ อ่ะ เบิ่งนี่ โอ้ โหดคักเลยครับ เอาพี่น้องครับ ก็สิมาสรุปผลนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันฮ้อนแฮงโพดพี่น้องนะครับ ฮ้อนแฮง มื้อนี้ลมก็แฮงครับ เพราะว่าอยู่ไปนี่คือสิเป็นลมก่อน ย้านเป็นลมก่อน ย้านสิเป็นฮีทสโตรกก่อนพี่น้องนะครับ ก็ช่วงหน้าร้อนก็ดูแลสุขภาพนะครับ เจ้าของนำนะครับ เพราะว่าตกปลาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฮ่มนะครับ เพราะว่าแดดมันจ้าโพด มันแฮงโพดนะครับ กลางแจ้งแบบนี้นะครับ อันตรายสำหรับการตกปลานะครับ นะ หมายนี้ก็มันหมายก็โล่งนำพี่น้อง หมายโล่ง มื้อนี้ลมก็แฮงแน่ แดดก็แฮงอีกนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงมาปั๊บนี่ฮ้อนเลย อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปผลให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามแต้มเลยพี่น้องนะครับ มีบักโดบักลายตัวนี้แหละนะ ใหญ่สุดพี่น้อง ชั่งเบิ่งแล้วก็อยู่ที่ 4.2 กิโลนะครับ 4.2 ตัวนี้ก็ 3 โล ตัวนี้ก็ 2 โลนะครับ หมายนี้บ่ต่ำกว่า 2 โลเลยครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามีหน่อยแน่นะครับ ก็ถือว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สำหรับการเลือกหมายในการตกก็หมายตรงข้ามกอบัวก็มีผลงานอยู่พี่น้องนะครับ เพราะว่าคือจั่งมันได้น้อย เพราะว่าบางหนึ่งนี่นะครับ พี่น้องนะ เพิ่นหว่านแห เซียนแหเพิ่นหว่าน ก็เลยถามเพิ่นว่านะ บ่องนี้เขาตกไปแล้วอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็แสดงว่ามาซ้ำหมายเก่าเขานะครับ กับปลาก็มีกินแล้วก็ระแวงแน่แม่พี่น้อง เพราะว่าเขาเคยตกแล้วก็คือว่าแหละครับนะ มันไผมันมันนะครับ ส่วนของผมเองก็สามแต้มนะครับ อ่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องน้องใหม่เอาซูแนลด้วยครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ อ่ะ พี่น้องโซ่อีกรอบ นี่ครับ นี่ใหญ่พี่น้อง 4.2 กิโลครับนี่ บักลายบักดำ ดำเมี่ยมเลยครับตัวนี้ ไป เมือบ้านครับพี่น้อง ฮ้อนคักเลยมื้อนี้ แซวแล้ว แซวแล้ว สรุปผลออกมาครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง กระสันได้แต้มที่สี่แล้ว ขาดพี่น้อง โอ้ เสียดายครับพี่น้อง บ่ซันมีสี่แต้มพี่น้อง โอ้ สรุปผลแล้วมีเข้าอีกครับ ไป เมือดีกว่าพี่น้อง บ่หมานแล้วแหละ แล้วมึงให้ เขาให้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้ ไป